สวัสดีครับ Ironclad บ้างนะครับ อืมฟึบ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  อืม โอกาสกระจิ๋วหริวมากนะครับ เจอกับ Hexaghost นะ อัปเปอร์คัตมานะครับ อืม เจอ Hexaghost ก็ใช้ Fire Breathing ไป หมด หมดกันนะครับ อืม ครบละ กลับมาเทเลไซนะครับ ช่วยกันป้องกันหน่อย ตีได้ตีไป เอื้อ เกือบตายนะครับ แล้วก็เอาแองเกอร์มานะครับ เป็นการป้องกันนะ ไม่ใช่การป้องกัน การโจมตี เรียบร้อยจ้า ไฟบิตติ้งมา แซนเดลนะครับ สามครั้งที่เราสลับการ์ดก็จะได้ Energy เพิ่ม สอง โอ้โห แย่แย่แย่ อืม กลับมาช่วย ช่วยจัดการหน่อย อืม เรียบร้อยนะครับ พอเมลมานะครับ อืม อือหือ สิบสาม ตายซะเถอะ อัปเปอร์คัตนะครับ อ่า เอา power through มานะครับ ได้หนึ่ง หายไปอีกหนึ่งนะครับ โอเค ถือว่าไม่เสียเลือด รอดไป เอา Ghostly Armor มานะครับ ใช้ Power Through คู่กับ เอ่อ คู่กับ Fire Breathing นะครับ ตายเสีย ตายเสีย อัปเกรด Uppercut นะครับ เพิ่มจำนวน weak กับ Vulnerable หน่อย อาจจะต้องได้ใช้นะครับ ตึ้ง ได้อยู่ ปาก โดนนะครับ แงก น่าจะได้อยู่นะ ขาดแค่ อีโว นะครับ หก มาถึงหก <coughs> ไม่ทันแกตายซะก่อนนะ เรียบร้อยนะครับ อืม Exhume ดูจะไม่ค่อยมีประโยชน์ Berserk ก็ค่อนข้างใช้ยาก Fiendfyre ก็เอามาไว้ก่อนนะ ถือว่าเป็นการโจมตีที่ดีนะครับ เราต้องการ Energy ถ้าเป็น Curse มาก็เอาไว้ใช้กับ Fire Breathing ได้นะ ไม่เป็นไร สายไม่ได้ มานี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าเปิดแล้วไม่ดีก็มาเอาออกนี้ได้ อืม อืม โดนสาม เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ เทิร์นหน้า อืม <coughs> ตายซะ วาย อืม ตายซะเรียบร้อยนะครับ ไม่ ไม่ถึงกับยากมาก เอา Sentinel มานะครับ ไว้ให้ Fiendfyre มันสลายก็ได้ Energy ด้วย มาแกจะต้องตายด้วยมนตราของตัวเองนี่แหละ ลุย ตึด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 เรียบร้อยนะครับ อืม ไม่เอาดีไหมเอ่ย คงไม่เอานะครับ อืม Apotheosis เทียบกับ อัปเกรดไปแล้วสองใบ สามใบ เอามาก็จะไม่ได้ Shark It Off เจอใคร ดูก่อนว่าจะอัปเกรดได้ง่ายไหม อัปเกรดได้ ซึ่ง ถือว่าโอเคนะ ได้ใช้ในจังหวะที่ดีนะครับ พูดไม่ทันขาดคำเนาะ สิบเอ็ด ตายซะ อืม ไม่เอานะครับ อืม อืม ยี่สิบสี่ อือหือ เจ็บนะครับ ก็จะกลายเป็นสิบแปด งึก งึก อืม ตึก ตึก อ่า สิบห้า ใช้สามใบก็พอ หนึ่ง สอง สามใบก็พอ จึง เรียบร้อยนะครับ บุ๊กสแตปปิ้ง เยี่ยมมาก โดนไปนิดนึงนะครับ เรียบร้อย อืม Barricade เหรอ Barricade มานะครับ จริงอยากได้ทั้งสองใบเลย Art of War กับ Supply Art of War ไม่จำเป็น อืม เอาออกไปนะครับ เพราะมันเป็น innate อะไม่อยากได้ ตึง แอก อืม วายบิตติ้ง ตายหนึ่ง น่าจะได้อยู่นะ ตึง เรียบร้อยครับ ตายซะเถอะ เอื้อ แล้วก็ Second Wind นะครับ ครบละ การที่เราต้องการนะครับ อืม ฮะ มีเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่รู้จะได้มาทำไมเยอะแยะนักหนา ตายซะ เรียบร้อยนะครับ โอเค เลือดเกือบเต็มนะ อืม เอามา เนโคโนมิคอนนะครับ อืม อืม อัปเกรดบาริเคดไปก่อนนะครับ สิบสี่ ใช้ไว้ก่อน ตายไป เฮ้ย ใจเย็นพี่จ๋า อืม ยังได้อยู่นะครับ โอ้โห เกือบตาย อืม อือ อืม ตายซะอืออ่า <laughs> โอ้โห เส้นจะแดงมากนะครับ เอา Impervious มานะครับ เราไม่ต้องอัปเกรดอะไรแล้ว ขอ Energy เพิ่มมาอีก โอเค ต้องวิ่งสายสุดหรือมั้ง อืดโอเค เสียดายนะครับ เสียดายบล็อก อืม มี Necronomicon อยู่ก็ใช้กับ Uppercut เนี่ยเราดีนะครับ แถมใช้กับไฟบิตติ้งได้ดีด้วย ตาย อืม Skip Potion skip ไปให้หมด อืม อันนี้มันคู่กันอะถ้าใช้คู่กันจะดีมาก อืม เอาเป็น Burning กับ Feel No Pain กันแล้วกันนะครับ ขอเอาเป็นเอาการ์ดออก เอาเงินก็ได้ เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ curse คือเอาการ์ดออกนะครับ อืม strike ออกไปใบหนึ่งนะครับ ตึง เรียบร้อยตายซะ อืม ไม่เอา อืม โดนซะ สิบสาม ยี่สิบหก เรียบร้อย ตายนะครับ ตายด้วยเนโคโนมิกอน อืม จริง อืม อืม ได้มาสี่สิบจะพอไหมเนาะ ได้ครั้งเดียวนะครับ เพราะมันไม่มีการ์ดให้สลายต่อ ตึก ตายเรียบร้อยนะครับ ไม่แย่ไม่แย่ รีคอร์ไป ต้องใช้สักครั้งหนึ่งนะครับ เจ็บ เจ็บล้วนๆ อืม อ่า แอบเจ็บอะไม่รู้ทำยังไงดี อืม โดนสองครั้งนะครับ อืม ตายซะ ค่อยยังชั่วหน่อย ยังไงก็มีฮิวอยู่แล้วนะครับ สคิปไป ในโคโลมิคอนมันไม่มีวันสลายนะครับ เจ็บ เจ็บมากครับ อาจจะตายที่มันนี่แหละ เพราะเราไม่มีการ์ดโจมตี อืม แล้วเราก็ตาย <laughs> ที่อันนี้จริงๆนะครับ โอ้ย ไม่มีการโจมตีนะครับ สำหรับโจมตีหมู่ เวลาเจอกับเลปโตแมนเซอร์จะเป็นอย่างนี้นะครับ เออ เสียดายนะครับ การ์ดก็ถือว่าโอเคเลยนะ จำนวนการ์ดก็ไม่เยอะนะครับ แค่ยี่สิบกว่าใบเอง ถ้ามันได้ อะไรนะ power through กับ Fire Breathing มาไวๆก็อาจจะช่วยได้เยอะนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะผ่านไปแล้วนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปวันนี้ก็สวัสดีนะครับ